จอดตรงสำล้อแดง ล้อแดงปกติ ห้องอาหาร
เรียง งานเบาที่สุดแล้วเนี่ย โยมไอ้สีฟ้านี่ของครูแยกไว้ต่างหาก ไม่เรียงมาแยกไว้ต่างหาก
เล็กอยู่มอะไรลูกป.2 มารับผ้าห่มใช่ไหม นี่ไป ตัวเล็กปอะไรลูกปอะไรครับป.1
เด็กไหน ถ้าเด็กที่จะสอบจะพาไปสอบที่นู่นบ้างก็ได้โยม
นี่ครับก็ นำจักรยาน2 คันมามอบให้เด็กนักเรียนนะครับ ด้วย
เขียนไปเลย
ตัวเล็กมารับผมตรงนี้ลูก ครับ ก็มอบเงินค่าขนมให้เด็กนักเรียนคนละ40 บาทนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินเลยลูกเดินเลยลูก
สี่คนเองเด็ก ก็เอาที่ขอไปนะ อันนี้พวกผมจะหนาวแล้วโยมจะได้อบอุ่น ที่จริงความอบอุ่นมันต้องเกิดมาจากครูก่อนถึงจะนำพาไปสู่เด็กเด็กด้วยนะ
ตอนนี้ก็มอบให้กับครูนะครับ
ได้เลย ฮะต้มยัง
วันนี้จะเป็น มาม่าผัดสปาเกตตี้นะครับ จะทำเลี้ยงเด็กและคุณครูที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เวลาพักเที่ยงพักกลางวันแล้วครับ เลิกประมาณ 11.30 น.เดินเข้าไปเลยลูก ตอนนี้เด็กๆก็ทยอยกันมานะครับ
แล้วก็หยิบ แล้วโยมก็หยิบใส่ถาดให้เขา
ใช่ครับ เด็กๆทยอยมาแล้วครับ 11:30 นแล้ว เข้าแถวลูก มารับโดนัทลูกทางนี้ครับ
ครับ ว่า
เรียกตัวเล็กให้ไป
ลูก หมดแล้วมาเติมได้นะครับมาอีกรอบนึงครับ สองเล็กๆ
แล้วก็บอกแม่ไปรับนะเดี๋ยว ไม่หาย
สองนะเดี๋ยว
ครับ สีเทใส่ผักชี อนุบาลคนไหนอ่ะ
อนุบาล
ไม่มีนะ
ตัวนั้นไม่กินก็เติมได้ลูกกล้า
เอากล้วยอะไรก็ได้นะพี่
อ๋อครับ
ใหญ่ๆนะ
มีแห้งลองทำดูบ้างยังลูก
ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไข่ไป3 รอบแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อนี่ไอเนี่ยโอ้สุดยอดนะเนี่ย
เดี๋ยวขอให้ครูอีกคนนึง
เดี๋ยวพี่ก็อิ่มแล้ว ขนมปังเอาลูก
ของน้องค่ะ
ของน้อง